ไปนั่ง
เกินคำบรรยาย
ใช่
ไม่รู้จะบรรยายยังไง
này bần hay này cứ lọt đi này
บ้าแล้วดึงมันเอา
ถ้าบรรยายว่าต้องเขียนเอาหัวข้อข่าวว่า
ไม่บ้าคงที่
มันเอาไทยเริ่มเลยพอต้นหลุดดึง
สุดสุดจะพรรณนาอะไรก็ได้สุดจะ
หลังจากเมื่อวานนะครับ จากที่ไฟได้ลุกไหม้บ้านผม สิ่งที่ผมไม่น่าเชื่อ และก็ทึ่งอยู่อย่างเดียวครับ เหลือจากสิ่งที่เหลือในบ้านของผม ก็คือ พระบรมฉายาลักษณ์หรือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ ที่ยังอยู่เหมือนเดิม ขนาดคนที่มาใครมาเห็นก็ ไม่อยากเชื่อนะครับว่า พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยังอยู่เหมือนเดิมอย่างนี้นะครับ ครับและคุ้มครอง เพราะพระบารมีของท่านนะครับ ตัวนี้สิ่งตรงนี้นะครับ ผมก็ จะเอาไปไว้ที่บ้าน ที่ผมจะสร้างใหม่เหมือนเดิมครับ ผมรักในหลวงครับ ขอให้ในหลวงทรงพระเจริญยิ่งยืนนานครับ
เนี่ยน่าจะไหม้เนี่ยขอบไม้ข้างบนเนี่ย
ใช่ไม่ไม่ไม่ขอบแล้วแต่ไม่ไม่รูป
ไม่ขอบนิดเดียวขอบไม้สังเกตดูขอบไม้ข้างบน มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ก็
อยากอยากบอกอะไรไหมฮะหมวดในฐานะที่เป็นทหารของพระราชา
ถือว่า เกินคำบรรยาย สุดยอด
คือได้มาเห็นสภาพบ้านว่าประชาชนที่เกิดไฟไหม้แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะ สภาพเป็นไม้นะคะมันก็หมดไปแต่พอมาเห็นพระบรมรูปฉายาลักษณ์ซึ่งอยู่ในสภาพที่ดีนะคะไม่กระทบกระเทือนไม่ไม่มีรอยแบบเกิดเลยเนี่ยซึ่งซึ่งเราในฐานะในพระองค์ท่านนะคะรู้สึกถึงความ ปลื้มปิตินะคะความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านเราเป็น เป็นประชาชนนะคะซึ่งอยู่ใต้ร่มพระบรมโพธิสัมภารของพระเจ้าอยู่หัวนะคะขอขอพระองค์จงทรงพระเจริญค่ะ